สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยมีปัญหาในเรื่องของการ ปักชำสาระแหน่ไหมครับ ในเรื่องของสาระแหน่แล้วก็จะมีวิธีการปักชำ อยู่หลายรูปแบบนะครับหลายท่านก็คงจะเจอปัญหาในเรื่องของการปักชำแล้วมันไม่เป็นมันเหี่ยวมันแห้งมันตาย หรือมันเน่านะครับ ซึ่ง หลายท่านก็เคยน่าจะเคยนะครับ ปักชำน้ำนะครับโดยใช้ตะกร้า เขาเรียกว่าตะกร้าอะไรตะกร้าขนมจีนนะเสียบลงเสียบลงเสียบลงแบบเนี้ย นะใช้ก้าเสียบลงไปแบบเนี้ย นะเสียบลงไปข้างล่างจนเต็มตะกร้าเสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำ นะแช่น้ำ พี่น้องเราหลายท่านก็ประสบความสำเร็จ นะแช่ไปสัก7 วัน 10 วันก็จะมีรากออกมาเยอะแยะสามารถไปปลูกต่อได้แต่พี่น้องเราอีกหลายท่านอีกหลายคน นะครับก็คงจะประสบปัญหาเหมือนกันในเรื่องของการ ชำแบบนี้ ชำไปแล้วมันเน่าครับ <laughs> มันเน่านะครับ หลายคนก็บ่นมาว่าชำแล้วมันเน่าทำไงดีผมก็เคยเจอปัญหาครับชำแล้วมันเน่า นะครับ หรือบางท่านก็ จะชำแบบนี้ครับเอามาปักชำ กระถางแบบนี้แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น นะครับแต่ ข้อจำกัดในการปักชำแบบนี้ก็คือ เวลาปักชำแล้วมันจะคายน้ำนะครับคายน้ำ นะคายน้ำก็ทำให้ใบมันเหี่ยวมันแห้ง นะ มันก็จะชะงักไปอยู่หลายวันอยู่กว่าที่มันจะติด นะสำหรับพี่น้องเราที่ไม่ค่อยมีเวลาก็จะลำบากปักชำแบบนี้ เพราะว่าการปักชำแบบนี้มันจะต้องรดน้ำอย่างน้อยเช้าเย็นเช้าเย็น นะหรือพี่น้องท่านใดมีเวลาว่าง นะอาจจะรด3เวลาเลยเช้า ตอนเที่ยงตอนเย็นนะครับถ้าเรามีเวลาดูแล รดน้ำ เรื่องการปักชำแบบนี้มันก็จะติดง่าย นะภายใน7 วัน 10 วันมันก็จะมีรากออกมามันก็จะตึมมันก็จะเริ่มติดแต่สำหรับพี่น้องที่ไม่ค่อยมีเวลาก็จะมีปัญหาเรื่อง มันจะเหี่ยวจะแห้งแล้วมันจะตายนะครับ ปักไป10 ยอด 20 ยอดเนี่ยมันคงจะได้ไม่ถึงมันคงจะตายไปครึ่งหนึ่งนะครับนี่คือปัญหานะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับในเรื่องของการปักชำ แบบควบแน่นนะครับ การปักชำแบบควบแน่นนี่ก็จะมีข้อดี สำหรับพี่น้องที่เราไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องการรดน้ำนะครับก็วันนี้ก็จะ ทำให้ดูว่าการปักชำแบบควบแน่นเนี่ยทำแบบไหนนะครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมก้าก่อน เตรียมยอดสะระแหน่อันนี้คือสมมุติว่าเราไปตัดยอดสะระแหน่มาอย่างนี้นะครับ ตัดมาอย่างนี้นะครับ เราก็ จะใช้กรรไกรหรือใช้มือเด็ดก็ได้ก็จะตัดใบด้านล่างออกในลักษณะนี้นะครับ ตัดใบด้านล่างออกคู่ล่างออก เสร็จแล้วปลายมัน แล้วตรงข้อตรงนี้นะครับข้อตรงนี้นะครับ เราก็จะตัดให้เหลือนิดนึง ตัดต่ำมาจากข้อสัก ครึ่งเซนก็ได้ครับนะครึ่งเซนตัดจึกอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปปักชำได้เลย ปักชำอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมตัดเรียบร้อยก็จะเอามาชำละ ก็จะมาชำให้พี่น้องดูนะครับเดี๋ยวก็จะ ขั้นตอนต่อไปก็จะ ทำให้ดูต่อไปก่อนนี้ตอนนี้จะมาปักชำก่อนนะครับ จับมาจิ้มก่อน จิ้มลงกระถางที่เราจะทำก่อน จิ้มลงแบบนี้นะครับจะใส่ทีใส่ห่างก็ได้หมดนะครับ ใครอยากมันพุ่มสวยได้เยอะก็ใส่ที ใครมีกล้าน้อยก็ใส่ห่างๆนะครับ แล้วแต่ เรามีทรัพยากรเนาะเรามีกล้า นะครับ บางทีไปขอเขามา <laughs> เขาให้มานิดเดียวก็ต้องชำห่างๆนี่ของผมมันมีอยู่แล้วฮะต้นพันธุ์มันกระถางต้นพันธุ์ นะครับผมก็ไปตัดออกมา กินไม่ทันก็ตัดออกมาชำลักษณะแบบนี้ไว้ครับ นะมันติดรากติดอะไรมาเราก็ไปขยายกระถางใหญ่ ลงกระถางใหญ่กระชำไว้เรื่อยๆครับพี่น้อง จับจิ้มจับจิ้มให้เต็มก่อนนะครับเมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จนะครับการทำ ปักชำสาระแหน่แบบควบแน่นนะก็ต้องหาถุงอันที่2อุปกรณ์ที่2ก็คือถุงพลาสติก ท่านจะใช้ถุงพลาสติกแบบมีหูหิ้วก็ได้ ใช้พลาสติกที่ เป็นถุงใหญ่ๆที่เอามาสวมก็ได้นะครับเมื่อเราปักชำเสร็จเราก็เอามาใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำ ให้ชุ่มเลยนะครับรดน้ำไว้ลงไปนี้เลยนะครับลงไปในถุงนี้เลย นะครับรดอย่างนี้นะครับ เมื่อเรารดน้ำเสร็จ เราก็ผูกปากมัดหรือมัดปาก ไม่ให้มีรูนะครับมัดปากให้แน่นๆนะครับ ผูกปากมันอย่างนี้นะครับ เอาแน่นๆแบบนี้เลยครับนี่ ผูกไว้อย่างนี้ นี่นะครับ ถ้าท่านมีถุงพลาสติก ที่ไม่ใช่หูหิ้วก็ใช้หนังยางรัดนะครับรัดปากมัน ยางรัดรัดปากมันก็จะได้แน่น อันนี้ก็เสร็จกระบวนการนะครับ การปักชำสาระแหน่แบบควบแน่น ปักเสร็จรดน้ำรดน้ำเสร็จหาถุงพลาสติกมาใส่ แล้วก็มัดไว้อย่างนี้เลยไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปเติมน้ำ นะรดน้ำครั้งเดียวพอ นะครับรดน้ำครั้งเดียวพอแล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่มนะครับเอาไปตั้งไว้ที่ร่ม แบบนี้เสร็จกระบวนการแล้วครับเนี่ยเสร็จกระบวนการแล้ว นะครับเอาไปตั้งไว้ที่ร่มนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็จะให้ดู อันที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ย อันนี้ผมทำแบบควบแน่นใช้เวลาอยู่5วัน นะครับ5วัน ท่านผู้ชมดูถ้าเราทำควบแน่นแบบนี้มันจะไม่คายน้ำมันจะไม่เหี่ยว มันจะไม่เหี่ยวนะครับ ใบมันจะไม่เหี่ยวไม่คายน้ำนะครับ อันนี้ผมชำอยู่5วัน ก็ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยรากออกแล้วครับเนี่ย นะครับ ค่อยๆดึงมาเนี่ยครับรากออกเห็นรากไหมครับ นะครับเนี่ยราก นะครับที่ใส่ถุงมือดำข้างนี้ก็จะให้ท่านได้เห็นมันง่ายขึ้น นะครับรากเริ่มออกแล้วครับเนี่ย5วันครับรากออกตรึมละ นี่ครับพี่น้องครับ นะครับ หล่นอีก จับยากจับเย็นแท้เนาะ นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ วางตรงไหนดีเอา นะครับรากออกตรึมเลยพี่น้อง ใช้5วันใช้เวลาแค่5วันนะครับแบบเนี้ย ง่ายกว่านะครับ รดน้ำครั้งเดียว เดี๋ยวก็ชำ รดน้ำครั้งเดียวนะครับพี่น้องก็ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรเลย นะครับจะไปทำงานจะไปที่ไหนก็ไปได้หมด นะครับท่านจะทิ้งไว้5วัน10วันกลับมามันก็ยังชุ่มอยู่เพราะว่า ถุงพลาสติกที่เราล็อกไว้ตรงนี้มัดไว้ตรงนี้มันก็จะ เก็บความชื้นนะครับเก็บความชื้นไม่คลายน้ำ นะสาระแหน่ถ้าเราชำใหม่ที่ใบเราชำใหม่เนี่ยมันก็ไม่คายน้ำเพราะเรามีถุงพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในเรื่องของการชำสาระแหน่แบบ ควบแน่นนะครับ5วันรากติดตรึม นะครับ5วันรากออกรากออกนะครับ ก็ พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการชำสาระแหน่ก็ลองเอาวิธีการนี้ไปทำดูนะครับ ก็ประหยัดเรื่องเวลาประหยัดเรื่องการรดน้ำของเราด้วยนะครับ ชำแล้วตั้งไว้ที่ร่มเลยครับตั้งไว้ในร่มเลยผมก็ไปตั้งที่ร่มนั่นแหละ นะครับวันนี้ก็ยกไปให้ท่านดูจะได้เห็นเป็นตัวอย่างเลยว่า5วันรากออก แล้วก็ผมก็จะรอมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วผมก็จะย้ายกระถางหรือ ดึงเอาไปปลูกในกระถางอื่นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดเห็นว่า มันเป็นประโยชน์ก็ ฝากแชร์ไปให้พี่ๆน้องๆนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับท่านใดที่เข้ามาชมรับชมใหม่ก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อ รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ